D
D
B
D D D
Let's Design แอบบอกให้ออกแบบ
Let's Design แอบบอกให้ออกแบบ
เห็นรูปทรงนี้คิดถึงอะไรบ้างน้า
D D D D.
ร้าน Let's Design Cafe ยินดีให้บริการค่ะ นายอำเภอแมวจะรับเครื่องดื่มอะไรดีคะ วันนี้อากาศข้างนอกร้อนมาก ผมเลยอยากจะดื่มน้ำเย็นๆให้ชื่นใจ มีอะไรแนะนำบ้างครับ น้ำผลไม้ปั่นดีไหมคะ ดีแล้วครับ งั้นขอเป็นน้ำแตงโมปั่นแก้วหนึ่งนะครับ ได้เลยค่ะนายอำเภอแมว รอสักครู่นะคะ เอาล่ะ ได้เวลาลงมือทำน้ำแตงโมปั่นให้นายอำเภอแมวแล้ว เสร็จแล้ว แต่ว่าน้ำผลไม้ปั่นจะเหมาะกับแก้วแบบไหนดีนะ แก้วทรงสูงหรือแก้วทรงเตี้ยดีล่ะ เลือกข้อไหนดีนะ อืม น้ำปั่นเป็นเครื่องดื่มเย็น น่าจะเหมาะกับแก้วทรงสูง เลือกแก้วนี้แล้วกัน ต่อไปจะเลือกแก้วสีหรือว่าแก้วใสดีล่ะ ลองแก้วสีก่อนแล้วกัน ดูสวยดี ได้แล้วค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ น้ำอะไรเหรอครับเนี่ย ใช่น้ำแตงโมปั่นหรือเปล่าอะหรือว่าเป็นกาแฟครับ ผมชักไม่ค่อยแน่ใจแล้วสิ อะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แก้วสีทึบแบบนี้ มองไม่เห็นสีสวยๆของน้ำแตงโมปั่นสีสันสดใสเลย ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนเป็นแก้วใสดีกว่า จะได้มองเห็นน้ำแตงโมปั่น น่าจะทำให้ดูน่ากินมากขึ้นนะ ได้แล้วค่ะ น้ำแตงโมปั่นเย็นๆชื่นใจค่ะ ว้าว น้ำแตงโมปั่นใส่แก้วสูงสูงแบบนี้ ดูน่ากินมากๆเลยนะครับ อืม อ่า ชื่นใจจังเลยนี่ครับ ค่าเครื่องดื่ม ชื่นใจจริงๆ เหมียว
เอ่อ ผมเพิ่งบินส่งจดหมายข้ามทวีปมา สิบสอง ชั่วโมง มีเครื่องดื่มที่ช่วยเพิ่มพลังแนะนำให้หน่อยไหมครับ
อืม โกโก้เย็นสุดเข้มข้นดีไหมคะ
โอ้ ดีเลยครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอโกโก้แก้วหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ คุณนกกระสา เอาล่ะ ได้เวลาลงมือทำโกโก้เย็นให้คุณนกกระสาแล้ว เสร็จแล้ว แต่ว่าโกโก้เย็นจะเหมาะกับแก้วแบบไหนดีนะ แก้วทรงสูงหรือแก้วทรงเตี้ยดีล่ะ เลือกข้อไหนดีนะ เลือกแก้วทรงสูงดีกว่า จะได้ใส่น้ำแข็งได้เยอะๆด้วย เรียบร้อย ได้แล้วค่ะคุณนกกระสา
อืม จะดื่มหมดได้ยังไงล่ะเนี่ย ปากของผมมันจุ่มลงไปในแก้วได้แค่นิดเดียวเอง ดูดน้ำไม่ค่อยขึ้นเลยครับ
เออเออจริงด้วย คุณลูกค้านกกระสามีปากที่ยาวมาก ทำให้ดื่มโกโก้จากแก้วไม่ได้ ทำยังไงดีอ่าฮะ นึกออกแล้ว รอสักครู่นะคะ ต้องออกแบบให้แก้วน้ำมีความสูงมากขึ้น เพื่อจะได้พอดีกับความยาวของปากคุณนกกระสา ยืดแก้วให้สูงขึ้นอีก แบบนี้น่าจะดี นี่เลยค่ะคุณนกกระสา โกโก้อร่อยอร่อยเพิ่มพลังในแก้วทรงสูง พอดีกับปากยาวแหลมของคุณนกกระสาเลยค่ะ
โอ้โห แก้วนี้ออกแบบมาให้เหมาะกับผมมากเลย งั้นขอลองหน่อยนะครับ อ่า มีแรงออกไปส่งจดหมายถึงทวีปต่อไปเลยล่ะครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับค่าเครื่องดื่ม
ขอบคุณนะคะ
เอ้ยคือว่าเมื่อคืนเนี้ยผมดูบอลดึกไปหน่อย ก็เลยอยากจะได้เครื่องดื่มอะไรที่มันช่วยแก้ง่วงหน่อยนะครับโอ้ย
งั้นต้องนี่เลยค่ะ กาแฟร้อนๆ
เออ ได้เลยครับเออผมผมจะหลับอยู่แล้วอ่ะ
เอาล่ะ ได้เวลาทำกาแฟร้อนกันแล้ว กาแฟร้อนจะเหมาะกับแก้วแบบไหนดีนะ แก้วทรงสูงหรือแก้วทรงเตี้ยดีล่ะ เลือกข้อไหนดีนะ แก้วใสทรงสูงดูสวยดี เลือกอันนี้แล้วกัน กาแฟร้อนมาแล้วค่ะ คุณตำรวจหมี
โอ้ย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 แต่ทำไมมันร้อนอย่างนี้ล่ะครับมือผมพองหมดแล้วนะ
อุ๊ยต้องขอโทษคุณตำรวจหมีนะคะ จะรีบแก้ไขให้ค่ะ เครื่องดื่มร้อนไม่เหมาะกับแก้วใสทรงสูง โดยเฉพาะแบบที่มีลักษณะเนื้อบาง เพราะจะทำให้ผู้จับร้อนมือได้ เปลี่ยนจากแก้วทรงสูงเป็นแก้วทรงเตี้ยน่าจะดีกว่า น่าจะทำให้ระบายความร้อนได้ดีกว่าแก้วทรงสูง ออกแบบให้ปากแก้วมีขนาดกว้างมากขึ้น ทำให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นอีก และเพิ่มหูจับที่แก้วจะได้มีที่จับไม่ร้อนมือเวลาหยิบขึ้นมาดื่ม หูแก้วต้องเพิ่มขนาดพิเศษสำหรับนิ้วใหญ่ๆของคุณหมี จะได้จับแก้วน้ำได้ถนัดขึ้น เอาละเรียบร้อย ได้แล้วค่ะ คราวนี้จับแก้วแล้วไม่ร้อนมือแน่นอนค่ะ เออตื่นได้แล้วค่ะคุณตำรวจ กาแฟร้อนได้แล้วค่ะ
โอ้โหดูกาแฟแก้วนี้จะเหมาะกับผมมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กาแฟร้อนในแก้วมีหูจับขนาดใหญ่สำหรับคุณตำรวจหมีโดยเฉพาะเลยนะคะ
ว้าวจับถนัดมือมากกว่าเดิมเยอะเลยครับขนาดก็ใหญ่เหมาะกับตัวผมด้วยอ่ะ <laughs> อืมว้าวสดชื่นน่ะดื่มแล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวยพร้อมจะออกไปทำงานแล้วล่ะครับอ่ะนี่ครับค่ากาแฟ
ขอบคุณค่ะ คือฉันอยากได้เครื่องดื่มที่บำรุงสุขภาพเพื่อความสดชื่นค่ะ วันนี้ต้องพาลูกออกไปสนามเด็กเล่นด้วย งั้นรับเป็นน้ำส้มคั้นไหมคะ มีวิตามินซีดีต่อสุขภาพค่ะ ดีเลยค่ะ ขอแบบเดียวกันให้ลูกของฉันด้วยนะคะ ได้ครับ แต่หนูอยากกินน้ำแอปเปิ้ลมากกว่า จ้าได้จ้า งั้นขอเป็นน้ำส้มหนึ่งน้ำแอปเปิ้ลหนึ่งแล้วกันค่ะ ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ทำยังไงดี ให้คุณแม่จิงโจ้ดื่มน้ำส้มพร้อมกันกับคุณลูกได้ด้วย จะใช้แก้วแบบไหนดีนะ แก้วนี้ก็ยังไม่ใช่ อืม แก้วนี้ก็ไม่ใช่อีก ถ้ายังไม่เจอแบบที่ใช่ งั้นต้องออกแบบใหม่ ลองแบ่งแก้วน้ำให้เป็นสองช่อง จะได้ใส่ได้ทั้งน้ำส้มและน้ำแอปเปิ้ล ต่อมาก็ต้องคำนึงถึงขนาดของตัวผู้ใช้งาน คุณแม่จิงโจ้สูงกว่าลูกจิงโจ้ อืม ถ้าอย่างนั้นปรับแก้วให้มีขนาดสูงต่ำด้วย จะได้ดื่มพร้อมกันได้เลย น่าจะดี เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วค่ะ น้ำส้มคั้นและน้ำแอปเปิ้ลเสิร์ฟมาในแก้วเดียวกันเลยค่ะ ว้าว แก้วนี้ทำให้ฉันสามารถดื่มน้ำได้พร้อมลูกเลยนะคะ โอ้ ถือมือเดียวได้ สะดวกมากๆ แม่ชอบค่ะแบบนี้ <laughs> นี่ค่ะ ค่าน้ำผลไม้ และก็ขอให้ทิปพิเศษสำหรับความตั้งใจในการออกแบบแก้วใบนี้นะคะ ว้าว ขอบคุณค่ะ <laughs> แก้วน้ำ นอกจากจะต้องออกแบบให้เหมาะสมกับเครื่องดื่มร้อน เครื่องดื่มเย็นแต่ละประเภทแล้ว ยังต้องมีการออกแบบให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานแต่ละประเภทด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พี่จูนค่ะ พี่เป็นครูสอนปั้นดินนะคะ วันนี้พี่จูนจะชวนเด็กๆ มาสนุกกับการปั้นดิน ให้เป็นแก้วน้ำรูปสัตว์ต่างๆ เด็กๆ มีสัตว์ตัวโปรดกันหรือยังคะ ลองนึกดูสิคะว่าจะดีแค่ไหน ถ้าเราได้มีแก้วน้ำเป็นรูปสัตว์ตัวโปรดจากฝีมือของเราเอง แค่คิดก็น่าสนุกแล้วใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆ แล้ววันนี้พี่จูนจะออกแบบแก้วน้ำเป็นรูปสัตว์อะไร เด็กๆมาติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องวางแผนก่อนว่าแก้วน้ำรูปสัตว์ของเราจะใช้สำหรับเครื่องดื่มร้อนหรือเครื่องดื่มเย็น ถ้าเป็นเครื่องดื่มร้อน เราสามารถออกแบบให้เป็นทรงเตี้ยที่มีปากแก้วกว้าง เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีค่ะ แต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มเย็น เด็กๆก็สามารถออกแบบให้แก้วเป็นทรงสูง เพื่อไว้สำหรับใส่น้ำแข็งได้นะคะ วันนี้พี่จูนจะเลือกออกแบบแก้วน้ำสำหรับเครื่องดื่มร้อนค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการเลือกสัตว์ที่ตัวเองชื่นชอบมากที่สุด เพื่อนำมาออกแบบเป็นแก้วน้ำ โดยวาดลงในกระดาษก่อนนะคะ เทคนิคคือการเลือกเอาลักษณะเด่นของสัตว์ตัวนั้นมาออกแบบ โดยเด็กๆสามารถเลือกว่าจะใช้ใบหน้าหรือว่าจะใช้ทั้งตัวของสัตว์มาออกแบบก็ได้ค่ะ วันนี้พี่จูนจะออกแบบแก้วน้ำรูปหมู โดยพี่จูนจะดึงลักษณะเด่นของใบหน้าหมูมาออกแบบ เช่น จมูกหมูกับหูหมูค่ะ แบบร่างของพี่จูนจะมีด้านบน ด้านหน้า และด้านข้าง เพื่อทำให้เราเห็นภาพรวมของแก้วน้ำก่อนนำไปปั้นจริงค่ะ ดินที่พี่จูนใช้ปั้นเป็นดินเซรามิกนะคะ มีคุณสมบัติในการขึ้นรูปได้ง่าย มีสัมผัสนุ่ม เนื้อดินละเอียด พอนำไปเผาแล้ว ก็จะได้แก้วน้ำที่แข็งแรงคงทน ใช้ได้นานด้วยนะคะ เวลาที่เราปั้นดิน เราจะต้องระวังเรื่องฟองอากาศด้วยนะคะ ถ้ามีฟองอากาศให้เราใช้อุปกรณ์ปลายแหลมเจาะที่ฟองอากาศนะคะ ถ้ามีฟองอากาศในดิน จะทำให้ชิ้นงานระเบิด ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ เมื่อได้แก้วและของตกแต่งแล้ว ต้องพักดินไว้ก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เราต้องเก็บรายละเอียดชิ้นงานก่อน โดยใช้ฟองน้ำเช็ดขอบปากแก้วให้เรียบมนนะคะ เพื่อความปลอดภัยเวลาใช้แก้วดื่มน้ำค่ะ ฐานแก้วควรปรับให้เรียบเท่ากันนะคะเด็กๆ เวลาวางแก้วน้ำกับโต๊ะจะได้ไม่เอียงค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือการลงสี เด็กๆสามารถลงสีได้ตามจินตนาการเลยค่ะ ขั้นตอนนี้สนุกกับการลงสีให้เต็มที่เลยนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ แก้วน้ำรูปหมูฝีมือปั้นดินของพี่จูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ารักไหมคะ แรงบันดาลใจในการออกแบบเกิดได้จากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา เหมือนอย่างในวันนี้พี่จูนได้นำเอาหมู ซึ่งเป็นสัตว์ที่พี่จูนชอบมาออกแบบเป็นแก้วน้ำค่ะ เด็กๆก็อาจจะลองมองหาสัตว์ที่ตัวเองชอบมาออกแบบเป็นชิ้นงาน และเริ่มจากสิ่งนั้นดูนะคะ
สิ่งนี้คืออะไรนะ อืม มันคือภาพอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ๋อ มันคือ แก้วน้ำ มาทายด้วยกันว่าสิ่งนี้คืออะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ส้อมนั่นเอง ภาพต่อไปมาแล้ว ทายกันได้ไหม ว่าคือภาพอะไร ใช่แล้ว กาต้มน้ำนั่นเอง หืม ลวดลายเต็มไปหมด ตอบกันได้ไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก และสิ่งนี้ก็คือ เขียง เพื่อนๆดูออกกันไหม ใช่แล้ว มันคือแก้วไวน์นั่นเอง ใครทายถูกเก่งมากๆเลย ออกแบบแก้วน้ำจากสิ่งที่ชอบ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อออมนะคะ วันนี้หนูจะมาออกแบบแก้วน้ำจากจุดเด่นของต้นกระบองเพชรค่ะ มุมบนจะเห็นเป็นแฉกๆของลำต้น ด้านหน้าจะเห็นเป็นต้นกระบองเพชรกำลังกลับหัวอยู่ และด้านข้างจะเห็นส่วนของกิ่งกระบองเพชรและดอกไม้โน้มตัวลงเป็นที่จับค่ะ เมื่อได้ภาพออกแบบแล้ว หนูจะทำแก้วน้ำด้วยการปั้นค่ะ ลักษณะของต้นกระบองเพชรจะมีลำต้นที่เรียวยาว เป็นพืชอวบน้ำ เป็นแฉก มีหนามแหลมคม และดอกที่มีสีสดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แก้วน้ำที่มีรูปร่างเหมือนกับต้นกระบองเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อระดาค่ะ วันนี้ระดาจะมาออกแบบแก้วมักสำหรับใส่น้ำร้อนจากวาฬค่ะ ด้านในแก้วจะเห็นเป็นลวดลายคลื่นน้ำทะเล ด้านหน้าจะเห็นเป็นหน้าตาของวาฬ และพอหันแก้วไปด้านข้าง ก็จะเห็นเป็นหูจับและหางของวาฬค่ะ ต่อไประดาจะเปลี่ยนการออกแบบในกระดาษเป็นของจริงกันให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แก้วมักสำหรับใส่เครื่องดื่มร้อนๆของระดา ดื่มแล้วชุ่มคอแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนีน่า วันนี้หนูจะมาออกแบบแก้วน้ำที่มีรูปร่างเหมือนแมวค่ะ โดยถอดจุดเด่นของแมวคือ รูปร่างเรียวยาว หู และหน้าตาค่ะ เริ่มวาดออกแบบส่วนของแก้ว ให้เห็นส่วนด้านหน้า ด้านบน และด้านข้างค่ะ จากนั้นระบายสีให้สวยงามค่ะ ออกแบบบนกระดาษเสร็จแล้วก็มาปั้นแก้วแมวกันต่อเลยค่ะ ปั้นโครงแก้วให้ได้ก่อน แล้วค่อยปั้นหู แล้วก็หาง คือเสร็จแล้วค่ะ แก้วน้ำแมวที่มีรูปทรงเรียวยาว เหมาะสำหรับนำไปใช้ใส่น้ำเย็นๆ ดื่มชื่นใจค่ะ
ว้าวว้าวว้าวผลงานของเด็กๆน่ารักทุกชิ้นเลย เด็กๆที่อยากร่วมสนุกสร้างสรรค์ผลงานไปกับรายการ Let's Design แอบบอกให้ออกแบบ สามารถติดตามรายละเอียดและข่าวสารได้ที่ Facebook Let's Design แอบบอกให้ออกแบบ และ Facebook ThaiPBS Kids มาเติมพลังสร้างสรรค์ด้วยกันนะ Let's Design แอบบอกให้ออกแบบ
Let's Design แอบบอกให้ออกแบบ
D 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 D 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 D.